โอ้นี่มันงาน meeting หรือเปล่าเนี่ยโอ้ดูครับจอดรถยาวเหยียดเลยครับดู นู่น ยาวประมาณ3 กิโลครับ <laughs> เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม นี่ครับ อยู่กับเจ้าโกเบโก้ครับ SK 200 นะครับ-8 Super XM ครับตัวนี้ นี่ครับโชคนิธิครับผม มาคันแรกครับ เบก้า พร้อมลุยแล้วครับ น่าจะ มากัน ทุกคันครับทีมงานนี้ น่าจะรวมตัวกันได้ทุกคันแล้วครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ อู้สุดบูมเลยวะ โอ้ดินจะหมดแล้วตัวนี่ ขยายสระครับ โอ้ ถ่ายทำค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ พื้นที่แคบ จัดหนักครับงานเที่ยว เต็มกล่องครับผม นี่ครับทีเด็ด โรโบคอป 6SK-10 ครับ260แรงม้า เสียวีเสียวี โอ้ลูกเป๊ะลูกเป๊ะ มันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยโรโบคอปอ่ะ จัดไหมจัดไหม <laughs> โอ้รถป้ายแดง <laughs> โอ้ไม่ต้องใส่หรอกลูกเป๊ะ นี่ครับ สุดหล่อครับผม จากอูอีสานใต้ดำแต่งครับ เสียอัน รอจัดครับ บางฝุ่นนี่ได้ไปตัดออกไหมเนี่ยหรือว่าเท่าเดิม เหมือนจะแคบลงนะนี่ <laughs> แต่ก่อนใหญ่กว่านี้นะนี่ อะเซวี โอ้ ตามด้วยฟูโซ่ครับ ฝุ่นตลบเลย นี่ หวอมีไหมหวอ ราคาอยู่ที่1.1 ล้านหรือเปล่าคันนี้ ใจรักเท่านั้นครับที่จะขับรถแบบนี้นะครับ บางคนขับไม่ได้นะครับ เพราะว่า ของแต่งมันเยอะมันต้องรักษานะครับ ชุดแต่งก็โอ้โหเป็นแสนครับ มา เซียววี แต่ก่อนขับ UD ครับ นิสสัน UD โอ้โหเต็มกล่องเลยเนาะ นี่ได้ตัดรังฝุ่นออกไหมนี่ นั่นไง <laughs> มันใหญ่ไปเหรอ โอเคโอเค ตัดออกครับ ผมว่าแล้วต้องตัดออก ใหญ่มากครับประมาณแรกๆนี่ ลมแรงลมแรง มา ฟูโซ ตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ลมแรงครับอากาศหนาวหนาว มาอีกคันครับเดก้าครับ มา ไป โชคนิธิก็ บริหารงานโดยเสียล้านครับ นี่ครับรถยาวมากครับนู่น ยาวเหยียดเลย นู่น โอ้ วิ่งไกลพอสมควรครับ ก็ขับตามมาก็โอ้โหหลายโลเลย น่าจะประมาณ2 โลมั้ง2 โลจริงๆมันไม่ไกลหรอกแต่ว่ามัน ทางมันคดเคี้ยวนะครับ คดเคี้ยวเคี้ยวคด คันนี้แรงครับแรง อ๋อเขาจะย้ายรถแล้วนี่ น่าจะคนละเที่ยวแล้วก็ย้ายเลยครับไป ฟูโซไฟเตอร์นะครับ 6M61 ครับ นี่ครับนี่งานเที่ยวนะครับ โอ้ โหดจัดเลยครับ โอ้คันนี้นี่ กระจกนี่โล่งมากครับ ไปติดฟิล์มมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย นี่ครับเหมือนไปติดฟิล์มมาใหม่แล้วกันเนี่ย อันนี้เดาเอาครับ ดูจากหน้ารถแล้วเนี่ยเหมือนแบบ ใหม่ๆเลยอ่ะ นี่ อู้เดี๋ยว อู้รถใหม่บ่ นี่ครับ นี่ทรงกระบะลอนครับ รถใหม่เลยครับคันนี้ นี่ครับยังเป็นทะเบียนพระนครศรีอยุธยา อันนี้คือทะเบียนที่เขาจดไว้ที่นู่นครับยังไม่โอนมาบุรีรัมย์ เจ้าโดเรมอน ยังมีที่เด็ดให้ดูอีกหลายคันนะครับ ทีมงานนี้ ใส่แบบนี้ไม่มีใครมากล้ามาวิ่งด้วยลองลูกเป๊ะ <laughs> หมายถึงว่าทีมงานอื่นมาเนี่ยโอ้ย ไม่ได้วะแข่งไม่ได้ใส่เยอะเหลือเกิน ใส่เอาใจลูกค้าครับ อันนี้คือ ดินนี่ไม่ได้ซื้อขุดนะครับ ดินฟรีแต่ลูกค้า ได้สระนะครับ ก็คือขุดให้ฟรี ทีมงานแมคโครก็ได้ดินไปขายนะครับไม่ต้อง เจ้าของที่ก็ไม่ต้องจ้างขุดนะครับ มาหา หกตักอ่ะ นี่มันงานเหมาหรืองานเที่ยวเนี่ย อ่ะเสียวี <laughs> ไป มันเหมือนงานเหมาเลยครับ ไม่ใช่งานเที่ยวแล้ว นี่ โอ้โห ไป นี่เมกาสุดหล่อครับ ไป โอ้ตอนเดียวตัวนี่ เอ้า สวัสดีครับเสียล้าน โอ้ขับ chopper มาเลย จะย้ายแล้วป่ะ
ใหญ่ไปหลอกหน้าตรงนี้ครับมันไม่มีดินบนขุดได้
โอ้ ย้ายแล้วครับ รถใหม่ครับ อู่ไหนนะ อู่พอลมช่างเหรอ ไวจัดครับซูเปอร์ XM มามามา มาขยับมาขยับมา มามา เลยเลยลูกแป้ นี่ก็รถใหม่ครับโอ้ ใส่สปอตไลท์3ดวงครับ แทนตุ๊กตา กระบะทรงเดียวกันเลยครับ นี่ แต่คันนี้เหมือนจะเป็นเทอร์โบนะ รอครับ ก็ยังแบบลงนาไม่ได้นะครับดินยังไม่แห้งครับถ้าลงนี่จมแน่นอนแหละ ไป สวัสดีไปยังทีมงานครับผม พอรวมช่างครับ มา นี่ครับทรงสวยครับกระบะทรงนี้ ไม่ต้องมีเสา นะครับ สวยงามครับอันนี้ก็พอรวมช่างน่าจะออกมาพร้อมกันเลยนะสองคันนี้ โอ้โหบังฝุ่นโหดครับ นี่ บังฝุ่นเป็นบังฝุ่น2แผ่นนะครับ เปิดกลางครับ นี่ครับ ก็หล่อดีนะครับหล่อไปอีกแบบหนึ่ง หลวงสุดบูมเลยครับงานนี้ เสียวุฒิ สวัสดีครับ ย้ายบอ อ้าวก็ย้ายตัว <laughs> นี่จะหมดแล้วนี่ เหลือนิดเดียวเองครับ เลยเลยเลิกแปะ หมันๆครับรถใหม่ ปีนี้ขอให้วิ่งดินได้เงินเยอะๆ <laughs> ปีนี้งานเยอะนะ ผมเข้าไปหาบางทีมเขาก็บอกว่าโอ้เอางานไม่ทันนะครับ งานเยอะจริงๆโอ้ เสียงเพราะครับ ถ้าเอางานไม่ทันก็แบ่งงานผมทำหน่อยผมไปซื้อแมคโคร มาสักคัน นี่ครับ เดก้า เดิมๆครับคันนี้ มา มาลูกเป้ ใจมันรักโอ้สติกเกอร์นี่ ยังคงฮิตอยู่โอ้ ร้านน้อยลูกเป้ นี่ กระบะยาวมากครับคันนี้ มาครับพี่ร็อกพี่ร็อก สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แบบนี้ขับง่ายครับเดิมๆ เข้าทรงเข้าซอยก็ สบายสบายครับ นี่ คันนี้นี่สบายมากครับบางฝุ่นก็ไม่มี รถใหญ่แบบนี้10 คันเอาอยู่ครับ งานเดินเร็วครับ200ต้องย้ายบ่อย <laughs> ดินหมดไว แต่ถ้ามีรถย้ายมันก็สะดวกครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่มีรถย้ายนี่ ต้องจ้างเขาต้องรอเขาอีก ไป แม่นี่เปิดไฟเลี้ยวด้วยไม่ธรรมดา ขับรถมารยาทดีครับ <laughs> เอาพี่ร็อกพี่ร็อกไป มา คันนี้ วันนี้ยังวิ่งสบายๆอยู่ครับ ยืนบนทางแข็งๆ สวัสดีครับ เด็กกล้าเยอะครับทีมงานนี้ นี่ครับ โน่น โอ้ เด็กกล้าเยอะจัดครับ มา ทีมงานอีซูซุครับ <laughs> โอ้อีซูซุเยอะจัดครับฮีโน่นี่ คันเดียวหรือเปล่า อีซูซุเยอะจัดนี่ ก็อีซูซุครับ เดก้า195ครับ นี่ก็อีซูซุครับ นี่ขันแรงมาแล้วครับ เทในหมู่บ้านเจ้าของ ไปดูหน่อยสิอะไรแต่งอยู่ครบเปล่า อะไรแต่งยังอยู่ครบครับไม่มีหาย คันนี้ทะเบียนยังไม่ได้นะครับยังรออยู่นะครับ บางฝุ่นยังทรงยังอยู่สวยครับ ไปครับ โอ้ ดาจนาบ ไป เสวีมาเที่ยวสุดท้ายแล้วเสวี เที่ยวสุดท้ายเหรอ เดี๋ยวย้ายบ่อแล้ว เอา ตกสระแล้วเสวี โอ้ย <laughs> จะสอยต้นไม้ซะแล้ว ไปดูสระหน่อยสิลึกหรือเปล่า โอ้ ประมาณ 5 เมตรครับ หมดพอดีกับรถเสียวี ไป เดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าโรโบคอปสุดหล่อครับผม นี่ <laughs> ไปยกล้อหน่อยดิงั้นน่ะ <laughs> มีเปิดตัดโชว์ครับ เอา bye bye ครับ เก็บสระย้ายนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม bye bye ครับ